หน้าลำโพงเลยครับ หน้าลำโพงนู้นเลยครับ
คะแนนนี้โทษค่ะ คะแนนนี้นะคะ มาจากความสวยและการตอบคำถามเมื่อสักครู่นะคะเราได้อีก
ใช่ครับ
4 คนที่เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายมาแล้วค่ะพี่ก๊อปปี้
ใช่ครับหนึ่งในนั้นยินดีด้วยกับหมายเลข ลุ้นมากเลยนะ หมายเลข 45 ครับ
ค่อยๆนะคะลูก
หนูเพิ่งได้นั่งเมื่อสักครู่นี้เองครับพี่ขา หมายเลข
หมายเลขต่อไปค่ะ
23 ครับ
23 ค่ะ เรียนเชิญค่ะ การตอบคำถามไหวพริบสำคัญมากนะคะในการประกวด
หมายเลข
ต่อไป
14 ครับ
เอาล่ะ แล้วหมายเลขสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าเลือกยากมากแต่ว่าก็ต้องเลือก
โอ้ยตายแล้ว
อยากจะร้องเพลงซาซ่าเลยตอนเนี้ย
เพลงอะไรคะ
แล้วฉันเหลืออะไร
เอาเหอะประกาศ
ทำไมทำเสียงแบบนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิ ซาซ่าไง
หมายเลขสุดท้ายได้แก่หมายเลข 34 ครับ
ปรบมือนะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจแต่ไม่เป็นไรนะคะ ปีหน้ามาใหม่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปพักได้เลยนะคะ ใครที่ได้รับรางวัลพิเศษเนี่ยที่ไม่ได้เข้ารอบอย่าเพิ่งกลับที่เป็นเงินต้องรอรับเงินต่อนะจ๊ะ ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ต้องบอกนะคะว่าการตอบคำถามเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ไหวพริบ บุคลิกภาพทุกอย่างองค์ประกอบรวมทั้งหมดนะคะ
น้องๆถอยหลัง นิดหนึ่งนะคะลูกขา